ต้นฉบับคลิปจาก Cast Van Depot แต่เสียงภาคไทยโดยกระโดก
ครับผม
ขอเชิญทุกคนพบกับรายการสุดสยอง Five Nights at Freddy's
วิวทำเฮียอะไรนี่มันภาคนรก
อันนี้ชุดมึง
ไง
เย็นนี้ด้วยไอ้เต้หัวร้อนมึงผ่านการสัมภาษณ์แล้วเดี๋ยวเวลาเริ่มงานเป็นรปภกันกลางคืนแล้ว
โอ้ในที่สุดก็เริ่มต้นอาชีพยามในฝันไหนเช็คกล้องจีโอหุ่นยังอยู่ครบห้องจัดเลี้ยงก็ปกติดีไม่มีอะไรดีห้องอุปกรณ์ตกแต่งหุ่นก็พร้อมดี
โอ้ย
เฮ้ยอะไร
แกไม่รอดแน่
เฮ้ยตัวเมื่อกี้มันตัวอะไรมันไปแล้วเหรอ
ยังไอ้ไฟกูอยู่นี่กูไปแล้วบ๊ายบาย
ทำอะไรไรเนี่ยผีหลอกเนี่ยหนีนะไอ้ผีเด็กเหี้ยไม่ให้กูเตะก้านคอซะดีๆมึงอยู่ไหน อยู่นี่ปะวะมึงอยู่ไหน
อันนี้แล้วสับตีแตก
จะไปตรงไหนมึงอยู่ด้านไหนผีเด็ก
วิ่งล้ม
โยกสะบัดซ้ายขวา
เหี้ย มึงอยู่ไหน เสียงไหนวะ
เป้าไม่มีไร
สงสัยคิดไปเอง
เอามาแดนซ์อาเย่อ้าวไม่มีอะไรแค่ไก่เมามา
เนี่ยเสียงอะไรวะ รู้สึกเหมือนไอ้พวกขุนทุกนี้มันขยับได้เลยสงสัยคิดไปเองไอ้ผีเด็กเหี้ยมึงอยู่ไหนมานี่เนี่ย
โอ้ปากกังนำสายโอ้เย่
ไอ้ผีเด็กเปรตนั่นแอบไว้ชี้หายอยู่กูเช็คผ่านกล้องวงจรปิดแม่งเลยมึงอยู่ไหนวะเอ๊ะ
ไปทำไมกูจะมาถามว่าเห็นมากูมาเฉยๆเอง
ไม่กูไม่เห็นกูไม่รู้ไม่ชี้
แล้วไป
ไอ้โง่โดนกูหลอก ผีตาโตอยู่ด้วยเช็คดีไอ้ตัวนี้ยืนหน้านิ่งน้ำเหี้ยอะไรของมันเนี่ยที่ห้องอาหารไม่มีอะไรผิดปกติอีกห้อง
โยไงยามคนใหม่
อีเกตั้งที่จิกไว้แอบมาซ่อนไปแถวนี้นี่หว่าอยู่ไหนวะไอ้หัวขโมย
นั่นแหละเพื่อนดูกันไปอย่างนั้น
พวกเสพยายามมึงเห็นตังที่กลัวไว้แถวนี้ไหม เอาเชี่ยจามอะไรไปหน่อยอยู่ในโต๊ะข้างหลังเยี่ยมเลยเดี๋ยวไปเขาดูปั๊บ ที่นี่มันที่ไหนก็ได้ทำไมมันน่ากลัวแบบนี้จะไปตัวอะไรอะอะไรให้รีบมาจากไหนจะไม่ทันเตรียมตัวเลยเดี๋ยวเตรียมตัวแป๊บนึงอะชึบงี้ว่าไงยามตาย กรีดมา ใช่แกต้องตายภายในห้านาทีนี่แหละจะไปถึงแก้วนะ มา อะต่อยต่อยต่อยสะดุดขาตัวเองเอาใหม่ได้ไหมไม่เอาเว้ยเสียเวลากลับไปทำงานดีกว่า
โอ้เย่
ชิบหายแล้วไงไอ้ตุ๊กตาหน้าเกลียดนี่มาอะไรวะเนี่ยอะไรอะหุ่นผีเหรอ
ไง ไม่เขาไม่ใช่หุ่นผีไปหาที่รับตาคุยกันหน่อยไหม
ไม่ ดีหุ่นผีเจอ impostor
เกาเหรอเกาเหรอมึงคิดเป็นห้านักเหรอมึงคิดเป็นหุ่นผีแล้วมึงเจ๋งนักเหรอวะมึงลืมตาขึ้นมามาคุยกูก่อนฮะ
แกหนีไม่พ้นหรอกยาอุ้ย
มองหน้าหาพ่อมึงอยากมีเรื่องเหรอ
บ้าพี่ผมขอตัวก่อนนะ